โอ้ รถแรงอยู่ยากรถแรงอยู่ยาก ลั่นทุกเกียร์ <laughs> เอา โชคนิธิ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ฮะ อะไรนะ อยู่กับเจ้ายักษ์เขียว
ยักษ์เขียวอะไร
ฮะ
ยักษ์เขียวอะไร
เอาโกเบไงยักษ์เขียวเอาเด็กน้อยมาจากไหนหรอกเนี่ย บ้านอยู่นี่บ่
ฮะ
บ้านอยู่นี่บ่
ใช่ ป้าอยู่นี่
อ๋อ
บ้านป้า
บ้านป้า
มาบ้านป้า
ไหน
นี่ลึก
ไปยืนเต้นหน้ารถดิเดี๋ยว
ทำไม
ไปยืนเต้นดูหน้ารถไป
เนี่ยลึกถึงเมตรเลยนะเนี่ย
ฮะ
อันนี้ตกลงไปขึ้นมาไม่ได้แล้วเนี่ย
เหรอ
สระนั้นมีน้ำเข้าด้วย
อ๋อ
สระที่
อ๋อนี่สระหนูเหรอ
สระลุงเบิร์ด
อ๋อสระลุง
สระลุงเบิร์ด
ที่ข้างหลังก็เป็นสระเนาะ
ขยาย2 เมตร โอ้จะขยายกี่เมตรมันมี7
นี่รถใหม่ตัวนี้เมกานี่ สวยไหม
ถ้า
ไป ออกตัวมาอย่างมั่นใจ โอ้อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ย สบายสบายครับ
สบายจังเลย
นี่ครับนี่น้องชื่ออะไรเนี่ย
หวังนะ
ฮะ หวาน
หวัง
ฮะ
หวัง
หวังอ๋อสมหวังอะนะ วิ่งตามพี่มาเหรอ
ฮะ
วิ่งตามมาเหรอ
ป้า
อ๋อมา โอ้ทางออกนี่หนืดๆเลยครับ
อันนี้รถมาคัน10 คันใช่ไหม
วิ่งกี่คันนี่
10
10โอ้
เออมีหมาป่าด้วย
ฮะ
มีสติ๊กเกอร์หมาป่า
โอ้ โอ้ต้องไปกลับรถฝั่งนู้นเหรอ
ใช่
โอ
เพราะฝั่งนี้มันเข้าไม่ได้เพราะจะเหยียบคนตรงนี้เนี่ย
้ นี่
เออนะสิ
โอ้
ใครทำไงล่ะ
อ้าว
เหยียบคนทีเดียวตายแล้วเนี่ยรถ
เขามาวิ่งวันแรกเหรอ
ใช่ วันแรกนะ
รู้จักดัมซิ่งดินด่วนไหม
จาก
ฮะ รู้จักด้วยอ่ะ ทำไมรู้จักอ่ะ
ดัมซิ่งดินด่วนเนี้ย
ทำไมรู้จัก
ดินด่วนดัมซิ่ง
โอ้ นายพูดที่เวลาดินด่วนถ่ายคลิปพูดยังไง
ฮะ
อ้าว
ร้อน
ร้อน ดินด่วนบอกว่าร้อนเหรอ
วิ่งไปฝั่งนู้นไปดูความเรื่องของจ่านู่นโอ้ยันเยอะ
อ๋อ โอเค
ยิงตกลงไฟขึ้นมาไม่ได้อะ
โอ้มาแล้วนี่รถรอเนี่ยเอ้าอันนี้ยี่ห้ออะไรนี่ ฮะ
โอ้เท่เนาะ
เท่ไหม
เท่สิครับ
ชอบไหมแบบนี้
เย้โต
โอ้ ชอบไหม
อ้าว
ชอบนะสิ อันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนบ่
ไม่ได้ปิดเทอม
ปิดเทอม เอาล้วงสุดบูมเลยครับงานนี้
เอาไหมครับ
มาไกลเลยครับทีมงานนี้นี่ ข้ามถิ่นมาเนี่ย ข้ามมาจาก นางรองมา ฝั่งนี่พระพลาชัยครับ อันนี้พระพลาชัยป่ะ ฮะ อันนี้พระพลาชัยใช่ไหม อ๋อ
มาจากนางรอง
ไม่เนี่ยแถวเนี้ยพระพลาชัยใช่ไหม
เขาเจริญจ้ะ
โอ้ ลั่น ลั่น
ดูพนุกระเทมกับสีเหลือง
โอ้คันสีเหลืองเท่เหรอ
ดูก่อน
โอ้ โอ้
พ่อ
เสียวีเสียวี เจ้า 6HK
ตั้งเชือก
ตัวนี้260แรงมานะ26ยังไม่ใช่24นะครับ
ผมว่า28ผมว่า28 มากกว่า
บางฝุ่นโหดโหด
ว่าโหดกว่าอีทำฝุ่นแน่
อันนี้โหดไหมบางฝุ่นนี่โหดไหม
โหดนะสิครับ
โหดนะสิครับ บัดตัดหน่อยบัดตัดหน่อยแล้วแปะ วอหน่อยวอหน่อย อ้าวยังไง โอ
เจ๋ง้เลยครับ
ถูกใจเลยถูกใจเลย โอเคโอเคผ่าน สุดหล่อครับ
ตอนนี้เท่ด้วยทำฝุ่นเลยครับ ยืนดูตรงนั้นทำฝุ่นเต็ม
ฮะ
ตรงนั้นนี่แหละทำฝุ่นเต็มเล่ย
นี แจ๋ว ถูกใจถูกใจ
ใช่คร เลย ลูกไว้กันครับ
สวัสดีไปยังทีมงานโชคดีที่ทุกคนนะครับ
นี่ใส่มาด้วย
มาแล้วอีกคันนะครับนี่ สุดหล่อครับ สีอะไรเนี่ย
เหลือครับ
เหลืองเลยเหรอ เหลืองกระรามงามแท้เหรอ
มีคันสีทองมา
มีสีทองด้วยเหรอ
ครับ
จัดหนักจัดเต็ม รถไดแรงๆใส่เยอะๆ
ของงานนี้เอาตกสะ
ฮะ หล่อนะโรโบคอป ชอบไหมรถดำชอบไหม
ชอบนะ
ให้พ่อซื้อให้ดิ ฮะ
ทำงานอยู่ในราชวังนะเนี่ยพ่อหนูอะ
โอ้พ่อทำงานเทศบาล
ในราชวัง
โอ้ทำงานในวังเหรอ
นะสิ
โอ้วังอะไร วังทองหลางแมว
โอ้ยอยู่ที่กรุงเทพ
โอ้ โอ้โอ้ย
ได้เลยครับ
แนบลั่นแนบลั่น
ดูคันนี้ไปดูตรงนู้นก่อนฝุ่นเต็ม ไปดูตรงนู้นก่อนฝุ่นเต็มอ่ะ
เหรอ
น่าสิคันนี้
เข้าซอยได้ไหมนี่
สวยได้
อ๋อ
อันนี้คันที่ยึดด่วนฝุ่นครับ
นี่พูดไม่หยุดเลยวะ
เอาไหม
มันพูดไปเรื่อยเลยเนี่ยพ่อทำงานในวัง
ใช่
วังอะไรวังน้ำเขียวอ่ะ
วังมะเขียว
<laughs>
มีวังมะเขียวด้วย
วังน้ำเขียววังน้ำเย็น <laughs> เกาหัวเลยกู
ด้วยอ่ะ
มี
ดูไปดูตรงนั้นก่อนดูตรงนั้นก่อน
ดูตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วดูตรงนั้น
ดูตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปดูตรงนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครซื้อ ยืนตรงนี้ นั้นก่อน
แรงครับคันนี้แรงจัดสัมผัสได้
คุณเต็มฟ้าคันนั้น
นะ
คันนี้แรงแรงด้วย
โอ้คันแรงคันแรง นี่
มาโชว์พี่ครับ นี่อัดคลิปวิดีโอไปลงเฟซบุ๊กอะ
ลง YouTube
อ๋อ YouTube ไม่เคยเห็นนะ
ช่องอะไรนะ ช่องอะไร
ไม่ใช่ในโทรศัพท์
อ๋อ
โอ้โห
ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนไง
ไม่ใช่ไง
เออ ไปกลับรถอยู่ทุ่งนาแล้วนะ
มากันไกลกี่กิโล
ใครนายหน้าเนี่ย
นะ
ใครนายหน้า
ในหน้าไหน
นายหน้าบ้านนี่นะ
ในหน้าบ้านนี้ในสระนี้เจ้าของสระเนี่ย
เหรอ
ก็ลุงเบิร์ตแล้วเนาะ
เจ้าของสระเป็นนายหน้าบ่ โอ้ไวจัดครับโกเบ ไวไหม
ไว้สิครับ
มาไวสิครับแม่พูดจาเพราะพริ้ง
รอเรา
โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ไม่มีหมด ไปได้สบายสบาย โอ้โห แม่แรงจัดแรงจริงครับ แตะแตะครับแตะแตะ แตะแตะ
รถไปโผล่ไม่ค่อยเล่น
โอ้วันนี้อากาศร้อนครับ เหมือนฝนจะมาอีกแล้วนี่
ผมไม่มานะ
ได้เล่นสงกรานต์ไหม จะไปเล่นสงกรานต์ไหม
สงกรานต์ อย่าเอาลูกหลานมานะ ตรวจ APK ก่อน
ตรวจอะไรนะ
APK
ตรวจอะไรนะ
APK
APK แถวนี้มีโควิดไหมนี่
ไม่
ไม่มี
มาจากอะไร
มาจาก ข้างหลังจะไปข้างหน้า
ไม่ใช่มาถึงจังหวัด
<laughs> มาจากสุรินทร์
เดินทางมากี่วัน
อ้าวสุรินทร์อยู่ตรงนี้เอง อยู่ติดกันพระพลาชัยเนี่ย
1 วัน อ๋อตอนบ่ายๆมาถึงตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ ไอ้ไม่ไปไหนทางนู้นน่ะนู่นน่ะมีรถวิ่งอยู่น่ะไปไหน
แต่ถ้าใครใช้น่ะ
เหรอ อ๋อ โอ้โห โอ้ยลื่นเหรอ
อาจจะร้อน
โอ้ รอบเร็ววะนี่ เกียร์หนึ่งยังเร็วเลย
หัวว่ะ นี่มันดินเหนียวนะ
เอ้า ทำไมเสียวีมาก่อนเขาอะ ไปเมื่อกี้เอง สายลักไก่แล้วเทใกล้ๆ
เสียวีไม่ใช่ ไปเมื่อกี้เด็ดไปก่อนใคร
ไม่ มันมีฟูโซ่อีกคันหนึ่งไง ฟูโซ่ยังไม่มาเลยเสียวีมาแล้ว แสดงว่าฟูโซ่นี่หลงทางแล้ว
กูโซ่ไปเททางนู้น
โอ้เสียงอะไรวะ เสียงเหล็ก เสียงกระบะ
นี่ว่าฟูโซ่ยังไม่มาเลย
ฮะ
ฟูโซ่ยังไม่มาเลย
สงสัยซอยแคบแน่นอนครับไม่ไปครับแปว
ผมว่าคราวนี้ไปไกลแน่นอนฟูโซ่
หืม
ไปโดนเยี่ยวอะไรมาเนี่ย
ไหน
บงรถเลย เยี่ยว หมา อะไร
เสวี สวัสดีครับ เอ้า ไหนฟูโซ่อะ เย้คันออกไปเมื่อกี้น่ะ
อ๋อผมเทตรงนี้ผมแซงผมนับรอบแล้ว
เสียตีป่ะ โอ้ยนอกเขาอะไรเนี่ย
นี่ครับ ปฏิกา
มีของฝากอีกแล้ว
ไม่ เผ็ด
นี่
ไม่เอาแล้วกัน
เบนโต
สุดแรงแซงหมด นับรอบ
แอบร้อยนี่แอบร้อยนี่โอ้ย
เจ๋งมากเลยพี่
ไปเจอซอยแคบหรือเปล่าแอบร้อยมาเทใกล้ๆเนี่ย
นี่ตอนนี้เขาบวกเอาอีกแค่หนึ่งพอดีครับ
นี่ ทำไมมาไกลแล้วเสียวี
งานคนขับไม่ครู มีงานเลยมา
อ๋อ คนขับไมโครบ้านนี่บ่
ครับมาเนี่ย นมเย็นวิ่งอยู่ไหนอ่ะ
วิ่งอยู่บาร์แน่นนะ
นี่รถในบ้านก็มาวิ่งเห็นยังอ่ะ
คันไหน
นี่ฮีโน่ฟ้า ไปไหมครับเต็มละ
โอเคโอเค
ทางอื่นหมดแล้ว
มีน้ำไหล
สบายสบาย26ไหม
มีน้ำไหลพี่
26สบายสบาย
ผมว่าอันนี้รถ RV
หืม
มันเหมือนรถ RV เลยแต่เจ๋งมากเลย เหมือนรถ RV
รถเซียวีเขาชื่อวี
แต่มันเหมือนรถ RV รถไม่ใช่เจ้าของ ไม่เหมือนถึงรถนะ
อันนี้ก็เรียกโรโบคอป สบายสบายเลยครับ
ผมว่าท่อนี้ดังนะ เอาจากเต็ม
ฮะ
เพราะว่าท่อนี้ดัง
อ๋อนี่รถในหมู่บ้านบอกคันนี้ นี่ไงคันนี้นะ
ไม่ใช่ เรื่องหมู่บ้าน
นี่หอนหอน
นี่ รู้จักไหมที่มันทุลึง
ไอ้นี่ตอนเดียวหรือเปล่าเนี่ยรถใหม่แล้วนี่ โอ้แคบ
อันนู้นเจ็บ
โอ้ รถใหม่รถใหม่ เสียงแบบนี้น่าจะเป็น195นะ HO7D
โอ้ข้างหลังนี่ ติดพุงมาด้วยครับ
โอ้ น่าจะถอยมาเลยลูกเพ่
โอเคครับ
โอ้ ยังไงเนาะ
แล้วขนมอ่ะ
ขนมกินหมดแล้ว เอาเราชมจะออกได้ไหมคันนี้
นายถุงยาง นายถุง
เอ๊ะ
นายถุงยาง
น่าจะ 195ครับแบบนี้ แต่หัวนี่เป็นสมอเงินนะ
นี่ไฟ
เลย ดูสิจะออกตัวได้ไหม โอ้แรงอยู่ แรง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 
ผมว่าอันนี้มีน้ำเข้านะ ผมว่าอันนี้มีน้ำเข้านะ
เอามาอีกคันแล้วครับ โอ้ ผู้สงวนศักดิ์
โอ้ดังเลยครับ เท่แค่นิดเดียว
เดก้า195
มันจะเสียงแล้วครับ เพิ่งมาถึงกี่โมงเหรอ เพิ่งมาถึงกี่โมงอ่ะ
มาถึงเที่ยง
อะ แล้ว เราจอดรถไว้ตรงไหน จอดรถไว้ตรงไหน
ฮะ
จอดรถไว้ตรงไหน
อยู่ข้างหน้า แม่ผมชอบจริงครับเจ้ายักษ์เขียว Super XM ตัวนี้น่าเล่นนะครับประหยัดน้ำมันอยู่
ไฟเปิดด้วยแฮะ ไฟด้านนี้
ไปได้ครับ เย็บ อู้ อู้
เอาเจ๋งเลยครับ
ทางทรมานแนบครับ อู้หูอู้
ควัน้ดำเลยครับ
อู มาแล้วครับเจ้าฟูโซ นี่เลย ปิดท้ายกับคันนี้แหละ ฟูโซไฟเตอร์ คันแรง โอ้คันนี้ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันนะ นึกว่าวิ่งอยู่ไหนครับอู้ เอาหัวไปนู่นแล้วก็ถอยตูดมาเลยแล้วแปะ
เด้ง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 ขึ้นเด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้ง
โอ้ รถขายสติ๊กเกอร์ตัวนี้ โอ้เอาฝุ่นไปหมดแล้ว
มันน่าจะลื่นนะ เพราะทางนี้มีน้ำเยอะ
โอ้อุ้ยคันนี้ปั๊มไฟฟ้าครับ
รุ่นอะไรนะ
แต่แรง
รุ่นอะไร
มิซูไฟเตอร์ 6M 661 โอ้โห ขับโหดเหมือนโกรธเมียเลยแล้วแปะ
เจ๋งมากครับคันนี้ น้ำมันรั่วมั้งเนี่ย
เปิดตะลุ่มเลย ฮะ
ว่าน้ำมันรั่วมั้งเนี่ย
น้ำแอร์ ไม่ใช่น้ำมัน
เป็นน้ำมัน
น้ำแอร์น้ำแอร์
ทำไมมันไหลมาอยู่ตรงนี้
ลงปุ๊บขึ้นปั๊บเลยครับ ดินจะหมดแล้วนี่ สงสัยจะมาวันเดียวแหละ จบเลย
ถ้ามาถึงเย็นน่ะต้องให้จบไปตรงนี้เลย
อันนี้ขุดออกไหมนี่
ไหน
เนี่ยไอ้ตรงที่ทางเขาวิ่งออกไง
ต้องกด เดี๋ยว
ไป
มันอยู่ใน
โอ้โดนจัดหนักครับงานนี้ โอ้ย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 ทางตรงโอ้ยเหยียบกันไป <laughs> เหยียบมันจริงๆเลย เอาโอเคครับคลิปนี้ บายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอู้
เพิ่งยังไม่จบเลยครับ
อู้อู้
ยังไม่จบ ยังมีคันอื่นมาต่อ